สวัสดีครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับหมูหันอยู่ที่บ้านนะครับแล้วก็พอดีนะมี เอฟ ซี หมูหันนะครับ บอกว่าคุณหมูหันครับพอดีผมมีงัวบราห์มันเลือดร้อยครับสายเลือดดีครับแล้วก็งัวอายุสามปีต้องการสิขายครับบางทีนะเพิ่นบอกว่าเอ่อเพิ่นนายฮ้อยมาให้แค่ราคาแค่หกหมื่นนะครับวันนี้เพิ่นเลยอยากสิได้ราคาที่สูงกว่านั้นครับเพิ่นเลยว่าเสหมูหันเฮ็ดให้ครับเดี๋ยวมื้อนี้หมูหันทดสอบกล้องไหมครับพี่น้องครับเอ่อเบิ่งนะครับ กล้องชัดว่าพี่น้องครับ ต่อไปนี้นะครับพี่น้องเอ่อสามารถเห็นนะครับหมูหันใดนะครับแบบระยะโฟกัสทุกอย่างพี่น้องครับคือตัวนี้นะครับหมูหันคิดว่าผมที่ต้องการพัฒนานะครับช่องเจ้าของให้มันดีขึ้นแล้วก็ทุกมื้อนี้นะครับก็ มันก็เฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆแบบครับที่นี่นะครับผมเลยคิดว่าสิพัฒนากล้องและพัฒนาการตัดต่อใหม่ครับที่นี่นะครับก็เพราะว่าหนึ่งครับมันมีการแข่งขันกันสูงครับพี่น้องครับหลักอันที่สองคือผมต้องการพี่น้องได้เบิ่งทุกรายละเอียดครับผมให้เบิ่งไม่พี่น้องครับ นะครับกล้องผมนะสามารถเบิ่งได้มือหมูหันได้เลยครับตัวนี้นะครับคือว่าไงง่ายว่าเห็นทุกมุมนะครับทุกรายละเอียดต่อไปนี่ตำนี้อยู่ไสสามารถเห็นได้หมดพี่น้องครับเห็นลายมือผมมาครับพี่น้องครับนะครับก็แสดงว่านะครับต่อไปนี่นะครับผู้ใดที่ตามหมูหันแล้วนะครับคิดว่าคลิปนี้ถือว่าธรรมดาครับผมบอกเลยว่า กล้องนี่นะครับสามารถเห็นทุกรูขุมขนครับพี่น้องครับพี่น้องสิวครับที่นี่นะครับจะเป็นงบประมาณเลือดร้อยพี่น้องครับจะเป็นของนะครับอ่าเพิ่นที่ขายห้องในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับอ่าราคา เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสิเอาคลิปลงให้เบิ่งหลังจากคลิปนี้นะครับก็คือหลังจากที่เบิ่งคลิปนี้แล้วสิพี่น้องได้มาเบิ่งว่ารักอ่างัวตัวนี้ที่เป็นงามส่ำใดครับกางัวนะครับผมสิขออนุญาตอ่านในคลิปนี้นะครับในโทรศัพท์ผมนะครับกา อ่างัวอายุนะครับ สามปีครับเพิ่นอยู่ที่อ่าอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับเพิ่นให้รูปผมให้ผมเบิ่งเนาะมีใบเพชรดีกรีพี่น้องครับใบเพชรดีกรีนะครับสามารถเบิ่งใบเพชรดีกรีได้พี่น้องครับดูนี่นะครับมีใบเพชรดีกรีให้พร้อมนะครับแล้วก็ มีหลายอย่างครับพี่น้องถือว่า ผู้ใดที่ต้องการเอาไปต่อยอดนะผมคิดว่าราคานี่เป็นราคาที่พอฟังครับเพิ่นห้องไว้แค่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับงัวอยู่ที่อำเภอหนองหงส์นะครับหนองหงส์นะครับอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับพี่น้องครับที่นี่นะผมใส่เบอร์โทรติดต่อไปก่อนเพราะว่าบางเทื่อหมูหันในคลิปนี้เพิ่นส่งแค่ คลิปใบเบิ่งซื่อๆบ่ได้ลงหยังพี่น้องเนาะ ที่อยู่เพิ่นก็คืออยู่อยู่บ้านม่วงเจริญครับตำบลสระทองอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์พี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์นะครับหนึ่ง หก สาม หก ศูนย์ แปด เก้าครับอีกรอบนึงนะครับเนาะ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง หก สาม หก ศูนย์ แปด เก้าครับตัวนี้นะครับงวดตัวนี้เป็นลูกของพ่อพันธุ์ก็คือ เอช เค ซี สอง หนึ่ง ครับแม่พันธุ์ก็คือ ดับเบิลยู เจ เก้า แปด ครับตัวนี้นะครับอายุสามปีนะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับพี่น้องครับราคานี้สามารถต่อรองได้ครับวันนี้มาเบิ่งกันว่างัวสีงามส่ำใดพี่น้องครับ